สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ กิฟรินน้ำส้ม 4 ขวดใส่แก้ว แก้วละเท่าๆกันได้ 8 แก้ว ถ้ากิฟมีน้ำส้ม 10 ขวดจะรินได้กี่แก้ว ถ้าเราทำโจทย์บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือจะต้องทำ3บรรทัดนะคะ บรรทัดที่ 1 เขียนอะไรดูนะ บรรทัดที่ 1 นะคะ กิฟรินน้ำส้ม 4 ขวดใส่แก้ว แก้วละเท่าๆกันได้ 8 แก้ว เดี๋ยวครูย่อให้นะคะ เหลือแต่ น้ำส้ม 4 ขวดละกัน น้ำส้ม 4 ขวด รินใส่แก้ว ได้ 8 แก้ว จริงๆเราก็จะเขียนว่าแก้วละเท่าๆกันเนาะ แต่ว่ามันยาวครูก็ตัดให้เป็นน้ำส้ม 4 ขวดรินใส่แก้วได้ 8 แก้ว บรรทัดที่ 1 นะคะ ก็เขียนตามโจทย์ได้เลย ทีนี้มาดูบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะคะที่จะเข้าสู่ โจทย์บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราจะเขียนเหมือนบรรทัดที่ 1 ทุกอย่างนักเรียน หมายถึงตัวหนังสือนะคะ ต่อไปเราจะเขียนว่าน้ำส้ม เขียนเหมือนกันเลย แต่บรรทัดที่2เนี่ยให้นักเรียนเทียบกับ1นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นเลข 1 ทุกข้อเลยนะคะ บรรทัดที่2เนี่ยจะต้องเป็นเลข1ข้างแล้วก็เขียนเหมือนบรรทัดที่1เลย ขวด น้ำส้ม1ขวด รินใส่ แก้ว ได้แม้เขียนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ตรงนี้ทำอย่างไรนะคะ เราจะเอา8ตั้งค่ะ หารด้วย4เอาง่ายๆเลยนะ เอาตัวหลังตั้ง แล้วก็หารด้วยตัวข้างหน้านะคะ ดูต่อเลย จากนั้นหน่วยเขียนค่ะ เขียนเหมือนเดิม ไม่ต้องไปหารนะคะว่าได้2ไม่ต้องไปหารติดไว้แบบนั้นเลย บรรทัดที่3เขียนเหมือนเดิมอีก แต่ตัวเลขเราก็ย้อนไปดูที่โจทย์ โจทย์ต้องการน้ำส้ม10ขวดนักเรียน เราก็เอา10ลงมาเขียนนะคะ น้ำส้ม10ขวด รินใส่แก้ว ได้ สังเกตว่า3บรรทัดนี้เขียนเหมือนกันหมดเลยละค่ะตรงนี้โจทย์ต้องการน้ำส้ม10ขวดนักเรียนเขียนก่อน10แล้วให้เอาไปคูณ กับบรรทัดที่2ที่เราตั้งไว้ก็คือเศษ8ส่วน4แล้วก็หาคำตอบเลยค่ะป.5 นะคะเราเรียนวิธีการตัดมาแล้วนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลย ตัดได้ไหมนะคะตัดได้ค่ะครูเอา4ตัดกับ8 4 1 4 4 2 8นะคะตัดได้ตัดนะคะจากนั้นที่เหลือจับมาคูณกัน ก็คือเอา10คูณ2ได้20ข้อนี้ก็ตอบ20แก้ว เสร็จแล้วนะคะ ตอบเลยค่ะ20แก้ว ทำ3บรรทัดนะคะโจทย์บัญญัติไตรยางศ์ก็คือจะทำ3บรรทัดและ3บรรทัดนั้นนะคะบรรทัดที่2ก็จะต้องเทียบกับ1นะคะเทียบกับ1เสมอ เสร็จแล้วนะคะง่ายๆ1ข้อ ต่อไปมาดูข้อที่2ข้อ2นะคะโจทย์บอกว่าน้ำยาซักผ้า6ถุงใช้ซักผ้าครั้งละเท่าเท่ากัน ได้90ครั้ง ถ้าอันมีน้ำยาซักผ้า10ถุงจะใช้ซักผ้าได้กี่ครั้งนะคะ ข้อนี้เราเขียนก่อนเลยน้ำยาซักผ้า6ถุง เขียนเลยนะ น้ำยา ซักผ้านะคะอันนี้เขียน สิ่งที่โจทย์กำหนด6ถุง ใช้ซักผ้า บรรทัดแรกเขียนให้ดีนะถ้าต่อไปเราต้องเขียนตาม ใช้ซักผ้า ย่อให้ได้นะ ใช้ซักผ้าได้90ครั้ง บรรทัดที่2เขียนเหมือนเดิม น้ำยาซักผ้า แต่เราต้องเขียนเป็น1นะคะบรรทัดนี้ต้องเป็น1เทียบกับ1ถุง ที่เหลือเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ซักผ้าได้ ตรงนี้เอาตัวหลังตั้งเลยค่ะ 90 แล้วก็หารด้วยตัวข้างหน้าก็คือ 6 นะคะ ที่เหลือเขียนเหมือนเดิม ครั้ง น้ำยาซักผ้า 1 ถุงใช้ซักผ้าได้เศษ 90 ส่วน 6 ครั้งนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนเหมือนเดิมค่ะ น้ำยาซักผ้า โจทย์บอกว่ามีน้ำยาซักผ้า 10 ถุงนะคะ ตรงนี้เป็น 10 อีกแล้ว 10 ถุง ใช้ซักผ้าได้ เขียน 10 ก่อนเลยต้องการ 10 ถุงมี 10 ถุง แล้วก็คูณกับเศษ 90 ส่วน 6 นะคะ เรามาหาคำตอบกัน ตรงนี้ตัดได้นะคะ กลัว 6 เนี่ยตัดกับ 90 ท่องแม่ 6 นักเรียน 6 1 6 ใช่ไหมคะ ต่อไปไปหาร 90 6 1 6เหลือ 3 เป็น 30 6 5 30 ตรงนี้ได้ 15 ที่เหลือเอา 10 คูณ 15 ได้ 150 หน่วยเป็นครั้งนะคะ แสดงว่าน้ำยาซักผ้า 10 ถุงซักผ้าได้ 150 ครั้ง ตอบเลยค่ะ 150 ครั้ง ขีดเส้นใต้นะคะ ที่คำตอบ ขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่2 เห็นไหมคะ แนวเดียวกันหมดเลย มาดูข้อที่3 ข้อที่3 กชพรมีกุหลาบ 100 ดอก นำมาจัดเป็นห่อ ห่อละเท่าๆกันได้ 4 ห่อ ถ้ากชพรมีกุหลาบ 2,500 ดอก จะจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อนะคะ 100 ดอก จัดได้ 4 ห่อ ถ้า 2,500 ดอกก็ต้องมากกว่า 4 ห่อนะคะนักเรียน มาเขียนก่อน กชพรมีกุหลาบ อันนี้ย่อหน่อย เขียนว่าเป็นกุหลาบ100 ดอก กูย่อให้นะตรงนี้ นักเรียนช่วยตอบนะคะ แล้วคิดตามไปด้วย กุหลาบ 100 ดอก จัดเป็นห่อ จัดเป็นห่อ ได้4ห่อ นี่ครูย่อสังเกตนะว่าจะสั้นลงนะคะ จัดเป็นห่อได้4ห่อบรรทัดต่อไปก็เขียนเหมือนเดิม แต่กุหลาบของเราจะเขียนเป็น1ดอก จัดเป็นห่อ ได้ บอกแล้วว่าเอาตัวหลังตั้งนะคะนักเรียนแล้วก็ส่วนด้วยตัวข้างหน้า ก็คือ100ใส่หน่วยไว้ค่ะห่อ บรรทัดที่3กุหลาบ โจทย์บอกว่ามี 2,500 ดอก จัดเป็นห่อได้ 2,500 เขียนเลย 2,500 นะคะ คูณกับเศษส่วนของเราก็คือเศษ4ส่วน100ตัดได้เหมือนเดิม ใช้100นะคะ ตัดกับ 2,500 ตัด0ได้นะ อันนี้ตัด0 2ตัว นี่ก็0 2ตัวนะคะ ก็เหลือ25 เอา25เนี่ยไปคูณกับ4ขอเขียนข้างล่างนะคะ ไม่พอ ได้เท่ากับ100ห่อค่ะนักเรียน ตอบนะคะ ตอบง่ายๆ ตอบ100ห่อ ขีดเส้นใต้นะคะ ที่ตอบ เสร็จไปแล้ว3ข้อ เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ การสอบคัดเลือกครั้งหนึ่ง คะแนนเต็ม 400 คะแนน หยกสอบได้ 360 คะแนน ถ้าคิดคะแนนเต็ม 100 คะแนน หยกจะได้กี่คะแนน เขียนเลยค่ะ มันยาวใช่ไหมคะ เราก็จะย่อว่าคะแนนเต็ม 400 คะแนน ใครจะเขียนเต็มก็ได้นะคะ คะแนนเต็ม 400 คะแนน หยกสอบได้ 360 คะแนน คะแนนเต็มก็ต้องเป็น 1 นะคะ บรรทัดที่ 2 คะแนนเต็ม 1 คะแนน เขียนให้ตรงกันด้วยนะคะกับข้างบน หยกสอบได้ข้างหลังตั้งนักเรียน แล้วก็ส่วนหรือว่าหารนั่นเองนะคะอันนี้ ส่วนด้วย 400 คะแนน อย่าลืมเขียนหน่วยด้วย และบรรทัดที่ 3 คะแนน เต็ม 100 นะคะ ดูที่โจทย์นะคะ 100 คะแนน หยกสอบได้ 100 คูณค่ะ ไม่คูณหมดเลยทุกข้อเลยนะคะ 360 ส่วนด้วย 400 เดี๋ยวมาหาคำตอบข้อนี้กัน ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเลข 100 ตรงนี้ก็ 400 ตัด 0 ไปเลย นี่ตัด 2 ตัว ตรงนี้ก็ต้อง 2 ตัวนะคะ หรือว่า 100 หารด้วย 100 ไปหาร 400 นะคะ ได้เหมือนกัน ที่เหลือยังตัดได้อีกนะคะ เอา 4 ไปตัด 36 ค่ะ 4 1 4 4 9 36 เนาะ ตัดหาร 0 ก็ได้ 0 ข้อนี้ตอบ 90 ค่ะ 90 คะแนน นะคะ ตอบ ครูให้ตัวอย่างไว้ 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ น่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ทำตามนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 4.3 ค่ะนักเรียน การบ้านวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้า 9 ถึง 10 นะคะ ข้อ 1 ถึง 6 นะคะ เปิดหน้า 9 ก่อนนะคะ 3 ข้อ แล้วก็หน้า 10 อีก 3 ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ